วันนี้ KA Autocar ของเราขอนำเสนอรถ Eco Car มาใหม่อีกหนึ่งคันกับ Suzuki Swift 1.25 GLX ตัวท็อป มือเดียว นะครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ 260,000 บาท มาพร้อมกับไฟดวงโตๆใหญ่ๆ ขึ้นมาบนแก้มเลยนะครับ มาพร้อมตัวท็อปนี่จะเห็นสังเกตได้ว่ากระจกเนี่ยจะมี ไฟเลี้ยวในกระจกเรียบร้อยนะครับ สัญลักษณ์ VVT ของเขามาพร้อมกับสเกิร์ตหน้า คิ้วและสเกิร์ตข้าง สวยๆ ชุดแต่งนะครับ พร้อมกับยางขนาด 16 185 55 ขนาด 16 นิ้ว แท้ๆของเขา พร้อมกับสัญลักษณ์ของคำว่า Suzuki Swift และสเกิร์ต พร้อมกับสปอยเลอร์หลัง มีที่ปัดน้ำฝนและไฟเบรกดวงที่ 3 พร้อมเรียบร้อย เปิดดูท้ายกันนิดนึง ท้ายพับได้ 60-40 เบาะนะครับ พับได้ 60-40 จุของได้เยอะพอสมควรรุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่นะครับ บอกไว้ก่อนไม่มียางอะไหล่แล้ว เป็นชุด ปะ นะครับ เพราะเป็นรถปี 14 นะครับ เป็นรถได้รถปี 14 เลยนะครับ กุญแจเป็นกุญแจ Immobilizer ล็อกได้จากตรงนี้ เปิดได้จากตรงนี้นะครับ เรามาดูภายในกัน ภายในเราจะเห็นว่าเป็น Push Start นะครับเบาะเป็นเบาะผ้าแท้ๆจากโรงงานจากโชว์รูมแท้ๆรุ่นท็อปพวงมาลัยจะเห็นเป็นพวงมาลัย multifunction มีปรับ ด้านซ้ายพร้อมเรียบร้อย จอเราจะเห็นเป็นจอ วิทยุแท้ๆจากเดิมรถค่อนข้างติดเดิมมากนะครับ เรามาดูเครื่องกันนะครับ สีสดใสมากสีส้ม โอ้โห เดิมเดิมสวยๆ สติกเกอร์อยู่ครบ รอยอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ เครื่อง 1.25 GLX 90 กว่าแรงม้านะครับ คันเนี้ยโปรโมชั่นเดือน มีนาคมเท่านั้น ราคาพิเศษค่าตัวอยู่ที่ 260,000 บาท 260,000 บาท ผ่อนเดือนละแค่ 5,000 กว่าบาท ฟรีดาวน์ ฟรีประกัน ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจัด ฟรีน้ำมันเต็มถัง ฟรีแม่งหมดทุกอย่างเลย เอาไปให้หมดเลยผ่อนเดือนละแค่ 5,000 กว่าบาท เบอร์โทรติดต่อของเรา 7617922 อยู่ด้านล่าง และ 3778686 นะครับ ชื่อแปะครับ KA Autocar ของเรา ฝากเพื่อนๆ ลูกค้าแฟนเพจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เรานิดนึง ใครที่เห็นคลิปนี้ และบอกว่ามาดูมาจากของท่าน ผมมีค่าแนะนำให้ทุกคัน ฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งสวยครับ